เบะไปไหมเขาไปกินอีหยังอันนี้
โอ้ของหวาน
ของหวานมาแต่วัด กินมาและบ่
กินอิ่มแล้ว มาแต่วัดแล้ว
เมื่อคืนนี่เต้นฮอดจักทุ่มเมื่อคืนนี่
จ้ะบ่ได้เบิ่งนาฬิกา
เต้นฮอด4 ทุ่มกว่าเด้อค่ะยาพาอาบน้ำแล้วก็เต้นต่อ เมนูกับข้าวเช้านี้นะคะ บรรยากาศทานข้าวเช้านี้นะคะ10 โมงข้าวเช้า10 โมงเช้า
มันทุเรียนนะ ข้าวไปดูนะคือว่านี่ก็เขาเอิ้น
ถามมาอีกดิมีบ่
ขายดีเลย
อีหยังนะข้องข้อเลย
อันบ้านของแถวบ้านเฮา
เขากินลาบมาตั้งเกี่ยมเอาไป
อันนี้เพิ่นซื้อมาจากตลาด
เมื่อกี้มันเกะเกะกะ
วันนี้แหละอ้น
พักเป็นกะละมังเลยนี่ เอาไประบบพักนี่ เบะบ่กินอีกบ่เบะ
บ่อีเบอิ่มแล้ว
อิ่มมาแต่วัดแล้ว
เออสะเดาดินคนไทยเขาเรียกว่าแต่กัมพูชาชอบมากเลยนะแล้วพ่อเนาะเอาไปขายเนี่ย
มันกับข้าวเบิ่งกับข้าวใกล้ๆ
แย่งกันเลยนะ
ไว้เดี๋ยวฉันลวก
พระขี้คมน่ะนะอยู่บ้านเฮาอยู่
เอาอะไรเนี่ย
เมื่อช่วงนั้นเบน
เออ
อยู่ขอบซ่า
แกง
ในป่ากล้วยนั่น
ผักขี้ขมใส่ปลา
ที่แรกย่าเรามาสิโหว่าไอ้เขากิน
เบื่อไอ้
ผักกระเดาผักกระเดา
ไม่ง่าย
สาเราบ่กินไหนซุป
เดียวดิ
เราบ่กินเนื้อ
เราบ่กินเนื้อเด้พี่นางสา
เรากินแต่ใส่หมูได้ เราบ่กินเนื้อ
กับลาบ
แต่ถ้วยนั่นละถ้วยเดียว
แบ่งมาก็ได้พี่นางแบ่งมาโลดลาบสุกนะแบ่งมาพี่ข่อยสิกินนะพี่
มาพี่
แหม่มมา
นั่งทางอีเบ้พุ่นน่ะเอาทางอีโพของตัวน่ะ
ของเต็มแล้ว
ได้ขากองหน่อย
ไปทางนั้นพุ่นโตทางโคกพ่อไปพุ่นไอ้พ่อน่ะสาเราบ่กินลาบบ่ต้องแบ่งดอกเพื่อนหลายขวดหลายขวดผ่านล่างดิกูล่างมันเป็นวัด
ปลา
เออว่ะคนนี้ได้หน่อย
หลายอย่างมากนะคะ กับข้าวนะคะ
โอ้ยบ่ต้องเห็นได้กินหน่อยๆเจ็ดนี่
เรื่องง่ายอยู่เรื่องง่ายเลยแต่ว่าเดี๋ยวขาดน้ำมา
ขาดมาม่าก็ได้กับไข่
โอ้ยพุ่น
เบะพี่เบะแกงปลาแซ่บ
เออ
กินได้ใส่ตู้
แกงปลา
ฮาลาแกงอีเวอิ่มแล้วกินบ่ได้
จะได้ขั้นสมและเฮารอบบ่ายเนี่ยมาได้เพีย
อ่ะพระเจ้าซุ่มลุ่มกินข้าวพี่น้องเอ้ยเออซุ่มลุมครอบครัว
การหรือยูทูบเบอร์เหรอ
เออ
ๆไปเห็นเบิร์ด
ฮันละเฮินซุ่มลุ่มลูกเต้า ยังขาดอยู่สองครัว
ใส่เพื่อละหน่วยนะ
อืม
พวกใดน้องใบ
ครัวละหลานนั่นเด้กับครัวอ่อนนั่นเด้
ไปแล้ว
เออ
แจงจ้างปางบัน
ไปบ้านไผบ้านมันแล้วกินปีใหม่เนาะ
นี่น้
โอ้อีกอันนึงพักอีกอันก็เลือกพักที่สมบ่
เอออันนึงพักกี่สม
ำอิ่มได้แล้วมั้ง
ผักขี้ส้มผักขี้ขมเบะแซ่บๆแกงปลาแกงปลานิ่น
ขมมาเลย
โอ้ยแกงปลานิ่น
แต่เป็นแกงปลานิ่นมาใกล้ๆมาใกล้ๆเอาเบิ้งเบิ้งพี่
แกงปลานิ่นใส่พักกี่ขมบ่
แซ่บสุดยอดแล้ว
หลายเออ อันนี้ก็ใส่หมู
ใส่ตัน
เออใส่ตันหมู
แต่ไปลูกยืนอยู่พุ่นไปยืนสาดมาพี่ผู้กำกับอันนี้ผู้กำกับ
เอ้ย
เจ้าของช่องเนาะ
เนาะ
เฮ็ดหน้าที่เนี่ย
ธรรมดาตัว
คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน้าที่เนี่ย
เจ้าของช่องทายเองเด้อมันเนี่ย
ตายตาย
สองคนไปแล้วก็อีเบีย
เรื่องแผ่นดินขึ้นก็ยังวะ
เลยอีเบีย
เอามันอยู่ไหนมันนี่ดิ
ประทับอีก
เพราะย่านแต่มันบ่ออก
โอ้ยบัตรมันเกิดมันอีวัน
มันมีแหละมันมาเลยฟัง
เด็กกูส่งเอ้ยกูเส้นผม
บ่ได้ฟังเบียเลย
ขนาดไอ้
มียังไว้ปลูก
คนปลูกไอ้บงพักไอ้สลัดน่ะนะย่างไปวานพักใกล้ใกล้บ้านเรื่องสิดินขึ้นนะแม่เอ้ย
จะเสพเก็บตัวไป
ก็ยังว่าความคิดว่าตรงกัน
พวกที่บูตรงกันเท่าไหร่
เจ้าของช่องงานขายเอง
ย่านมันบ่ออก
โอ้ยถ้าซื้อในซอง
เม็ดพักเขาน่ะนะคัดมาให้แล้วเกรดเอพอแห้งแล้ว
ตีนเอาบอก
ซื้อในซองมันเกิดวัตถุเม็ด
เขาคัดมาให้พอแห้ง
เออเขา
ค่อยว่าบ่เป็นเว้ย
มันเรียบร้อยไปแล้ว
ทายซื่อๆเลยนี่
มันไม่ซื้อน้ำในรถส่งลิงอะ
กินยังมาทายเอาอีกล่ะ
รถส่งลิงเหรอเม็ด
หาลาทายเบิ่งซื้อได้อีบีเว้าบ่เป็น
ผ่านการวิจัยเนาะ
จะเฮ็ดมือนิ่งๆไปนั่น
อืม
เรื่องครับกินเขา
ก็อ่านแหละ
อืม
ก็อ่านแล้วก็เว้าไป
มันบ่มีเด้สิอ่านหยัง
บ่แม่นไลฟ์สดเลย
มาสร้างว่าเฮ็ดมีแต่ถ้วยยังกิน
เอ้า
อืม
อืม
ชาจะถวย
ไฟสดนี่แม่เนาะ
นี่ตักข้าวหน่อยพี่
แล้วข้าวบัวหน่อย
อันน่ะพักอันน่ะไปให้สาคอนน่ะเลือกกินผักกวางตุ้งอะ
อันนี้มีแต่นะจาด
หวานโอ้หวานตุกมันออกดีเลยเด้อ
อืม
เงื่องแผ่นดินขึ้นยัง
ไว้ โอ้แม่ละหวานหลายมันก็ที่เลย
บ่เผ็ดบ่เผ็ดแต่เบิ่งหน่อยบ่เผ็ดเนาะ
กินเป็นหน่วยหนึ่งอะ
กินยังบ่เผ็ด
มาก
อยู่
เดียวพอนะ
นิดเดียวเลยนะข้าวหมดหม้อแล้ว
ไม่อะไรเนาะอีหลาน กวาดมือแหละ
มือสามใส่อยู่เลย
เขาบอกแบบเขาเศร้าจบกับบอกแม่ที่เคยบอก
หืม
เคยบอกเป็นเดฉันตอนจบคลิป ก็แม่
จักว่าจังไดเนาะอีเบกก็บ่บอก บอกบ่เป็น ถ่ายอีหยัง
เอาจบคลิปแล้วก็บอก
เพียงแค่นี้นะคะ
เอาอีหละ
เขาก็เจ้าแล้วเว่านะเจ้าของช่องนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ผ่องย่าพา family หน่อยนะคะก็ว่าไปตัว
กดไลค์กดแชร์
กดค่ะกดตะไคร้
กดไลค์กดแชร์
ให้ช่องปู่ผ่องย่าพาด้วยนะคะ
บ่
มันใส่กระจับอยู่
กดไลค์กดแชร์ติ ปู่ผ่องย่าพา family ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกมือ
โอ้ย ย่าก็บ่เว้าบ่เป็นเนาะ เอ้า ก็ยังว่าบ่เป็น ก็โตก็เว้าตัว
เจ้าของเป็นเจ้าของช่องเลยแท้
อ้าว เจ้าของก็ได้เนาะ
เจ้าเว้ามาน่ะ เขาได้ยินเบิดได้นั่น
เอาก็ได้ยินตัวเนาะ
ตลกเห็นเนาะ
ว่าเฮาควรนี่ก็ได้ยิน
เจ้าของช่องเว้า เออ
สวัสดีค่ะติ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
เอามันเว้าบ่เป็น นอนบ่เคยจักเทื่อ อันนี้ก็ได้
ขอให้กด
พี่น้องเอ้ย เว้าบ่เป็นเด้อ อย่าถือสาย่าเด้อ
กด Subscribe
ช่องปู่ผ่องย่าพา family จบแค่นี้นะ
ขอบคุณค่ะ ก็ว่าได้แม่ ขอบคุณพ่อได้แม่
เอาไปให้อีหลาดับ เออ ปวดแขนแล้ว ปวดแขน
จบสองเนี่ย นึกว่าจบแล้วยังเว้าอีกอยู่